นี่เรามีซุ้มเข้าสวัสดีค่ะน้ำบาน เป็นจังไดนะบอสสวัสดีค่ะของรางวัลเขาคือหลายท่ายนี่คอยเสียเอาอันนี้เมื่อเพื่อนกระสอบเขาตุ๊กตาโอ้
นาฬิกา
โอ้มีหม้อหุงข้าวด้วยปีนี้บ่มีไก่บ่
ไข่
นี่ไข่เบอร์4ของกระต่ายรางวัลใหญ่เป็นข้าวสารเจ๊พานใส่เงินเลยเว้ยเจ๊พานพวงมาลัยเงินโอ้พวงมาลัยเงินมี3พวงคุณนะพัดลมก็มีนะนี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้หม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนถุงยางชีพ <laughs> หมอนก็มีตุ๊กตาก็มีเนี่ยสปอนเซอร์ก็มีนี่มาล่างหนึ่งนี่สปอนเซอร์มีหอดกระเทียมพุ่นนะพุ่นนะ
นี่พุ่นแล้ว
กระเทียมกระเทียมถุงยางเสียบเนาะ
แมนอันนี้น้ำดื่มน้ำดื่มน้ำดื่ม
<laughs>
ขวดละ100 กว่าบาทขวดละ100 กว่าบาท
โอ้น้ำดื่มขวดละ100อุ้ยขออยากได้ตัวนี้ ของป้าหยันป้าหยันสาวๆบ้านพลคลอนะคะ
เดี๋ยวจะนอนกับเล่นเกมแล้ว
วันนี้จะมีเกมอะไรบ้าง
ก็มีเก้าอี้กับลูกโป่ง
เก้าอี้ดนตรีแล้วก็ลูกเหยียบลูกโป่งปีหน้าเพิ่มสักเยอะเด้อแล้วสิมาซักน้ำ โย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 ไปหาข้าวกินก่อนนะ <laughs> กิจกรรมวันนี้มีหนังกลางแปลงด้วยนะคะกิจกรรมสุดท้ายของเราสวัสดีค่ะ โรงหนังมาตรฐานไดโน่นนี่เนาะ
บ้านทุ่มครับ
บ้านทุ่มวันนี้มีหนังอะไรบ้างคะ
เพิ่นยังบ่ทันได้เลือกหนัง
เพิ่นยังบ่ทันได้เลือกหนังเดี๋ยวให้เพิ่นเลือกก่อนมีหลายเรื่องบ้าง
ท้ายมานี่หาเรื่อง
หาเรื่องแม่ครัวทำอะไรวันนี้รายการอาหารของเรามีอะไรบ้างคะ
ต้มข้าวต้ม
ข้าวต้มข้าวผัด
แล้วก็อ่อมหนู
อ่อมหนู
ใช่อ่อมหนูหนูนา
เมนูฮิต
ใช่ใช่แล้วก็ผัดกะเพราหมู
ผัดกะเพราหมู
จ้า
signature ของเราคืออ่อมหนู
แมน
อ่อมหนูแสบๆเด้อ
แมน
ตอนนี้สาวๆกำลังทำอะไรกันคะซาบีซับหุ่งหรือ
ซับหุ่ง
<laughs> มันพ้นคอคือว่าวหวนเถอะวะซับหุ่งว่าสิ
ซับหุ่ง
วันนี้คุณจะรับรางวัลอะไรดีคะ
ขอรางวัล300นะคะ
บ่เอาหลายเลยเนาะ
บ่
มีข้าวจีน้ำนะคะเหมือนนี่นะมีข้าวจีน้ำป้ากำลังจะทำอ่อมหนูตอนนี้กำลังสับหนูอยู่หนูนา
ของอร่อยของอร่อยของตำบลโพนค้อ
ของอร่อยของขึ้นชื่อของตำบลโพนค้อ อุ้ยหนูเป็นตัวเลยตัดหางทิ้งตัดขาทิ้งตัดหางตัดหัว กินแต่ตัวป้า
ใช่ของอร่อยบ้านๆเรา
มีร้านขายลูกชิ้นด้วยนะบอกกินอะไรลูก ขนมเพียง <laughs> ไปแล้วจักรยานนั่นเห็นว่ารางวัลใหญ่นี่ลูกชิ้นทอดเราก็มาลูกชิ้นทอดเจ้าเดิมโหมีหลายอย่างเลยวันนี้โซนเด็กๆค่ะข้อนี้อย่างขึ้นเนี่ยช็อกโกแลตบ่อ๋อฟองโดเอาไหมคะแบบนี้ก็มีนะเนี่ยเอาไหม
หลายราคา
ช็อกโกแลต15ถ้าเกิดธรรมดาเท่าไหร่คะ
10 บาท
10 บาทอยากได้อะไรเลือก
เจลลี่ตัวละ5 บาท
รอบแรกเราก็จะซ้อมกันก่อนครับรอบแรก รอบแรกซ้อมรอบแรกซ้อมครับรอบแรกซ้อมครับซ้อม
อ้าวใครไม่มีเก้าอี้นั่ง
อ้าวใครมีเก้าอี้นั่งก็ให้ออกไป
เขาบอกแล้วอย่านั่งใกล้ไอ้นั่น
ปีนี้กรุณาอย่าทำเก้าอี้หักนะครับปีนี้
ตัวเต็งเก้าอี้หักค่ะตัวเต็งเก้าอี้หักค่ะ
ต่อไปเรื่อยๆนะครับใครจะอยู่ใครจะไป ต้องฟังสัญญาณเสียงนกหวีดนะครับ
เราได้ค่ะเราได้อยู่ต่อเหนื่อยมากย่างใต้ออกแล้วสู้ๆค่ะ ขออย่างเดียวอย่าอยู่ใกล้ไอ้นั่น
กรรมการเรา
บอกแล้วอย่าอยู่ใกล้ไอ้นั่นพออยู่ใกล้นั่นเตรียมตัวถือกย่างเก้าอี้ ได้อยู่ต่อ
ครับไปเรื่อยๆนะครับ รางวัลที่1ที่2ที่3เราเตรียมไว้แล้วครับ กรรมการเราดูครับใครแล้วออกได้
เจ้าเก้าอี้ตาย
นะครับ
รอดรอด
มีชนหรือมีชน แชมป์เก่าเรายังอยู่แชมป์เก่าเรายังอยู่น้องนัน
น้องนัน
รางวัลที่3ก็มอบไปเลยขนมหนึ่งห่อ มี2คนรางวัลที่1เป็นน้ำอัดลม
พี่บอกว่าน้ำอัดลมมาให้ได้
ชิงแชมป์กับแชมป์เก่าน้องนัน
ยัง
น้องนันไม่เอาน้องนันเปล่าน้องนันไม่เอาไม่เอาแบบนั้น
เต้นด้วยเต้นด้วยน้องนัน
ห้ามจับเก้าอี้ ฟาว3ครั้งถือว่าแพ้ครับถ้าฟาว3ครั้งหรือรอบเดียวน้องนัน
มาแล้ว
ได้แชมป์ครับน้องนันได้แชมป์แล้ว
ทำไมไม่ผลักทิ้งอ่ะผลักออก
ที่2เป็นน้องเจโบ
คุณรู้สึกยังไงคะคุณได้ที่หนึ่ง ดีใจค่ะ
รอบต่อไปเด็กๆเตรียมเหยียบลูกโป่งเหยียบลูกโป่งเอาลูกโป่งใส่ขาไว้เลยใครอยากเล่น
คุณรู้สึกยังไงคะ
ดีใจค่ะ
ได้ที่เท่าไหร่คะ
ได้ที่สองค่ะ
ใครแตกไม่ออกครับใครแตก
ระวังเบา
น้องเปาออกเลยน้องเปากระต่ายออกเลยแตกแล้วออกเลยห้ามเหยียบของคนอื่น
เมงระวังนะหลายคนลูก
ออกมาลูกออกมา ของใครแตกแล้วออกมาเลยนะครับ
พี่เขาหลายคนเมงระวัง
เอามา บึดจำบึดจำบึดจำบึด จะมีการ ไอ้รวมหัวกันหรือเปล่าเนี่ย
บอนะ
เอา
เหยียบของเพื่อนเขาดิ เมียวมานี่เมียวมานี่
เอาน้องตังลงไปครับหน่อย
เมียไม่ต้องเหยียบ
เอ้ ยน้องแฮมแตกไปแล้ว
เหยียบเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เมงไม่ต้องไปเหยียบคนอื่น ไม่ต้องไปเหยียบ
อย่าเผลอ
หลบหลบอย่างเดียวหลบอย่างเดียว
ของใครแตกแล้วออก
หลบอย่างเดียวรู้ไหมลูก
แตกแล้วออกมาแตกแล้วออกมา
อย่าเมงระวังพี่ดัน
รางวัลนั้นมีที่หนึ่งที่สองเหมือนเดิมรางวัลที่3เป็นขนมรางวัลที่2เป็นน้ำอัดลมรางวัลที่3เป็นกระเป๋าครับ
อยู่นี่แหละลูกอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละเมงอยู่นี่แหละ
อ้าวน้องน้ำแตกแล้วน้องน้ำแตก คนที่เหลือออกมานี่ก่อนคนที่เหลือออกมานี่ก่อน
เมง เสื้อดำห้ามใกล้เด็ดขาดใครวิ่งเข้ามาวิ่งหนีเขาจะไม่ลูกอยู่แถวนี้แหละ
ลูกโป่งแตกเองก็ถือว่า
มันแตกเอง
แพ้เหมือนกันนะครับ
ไม่เขาแตกลูกหนึ่ง
ไอ้ผู้ผาแตกแล้ว ใครจะอยู่ใครจะไป อ้าวแตกแล้วน้องปอยได้ที่หนึ่งอ้าวมารับรางวัลมารับรางวัลใครได้ที่สองหมดป่ะลง
ตอนเดียวก็แตก
หนูได้
มันโดนฟางไงฟางแทง
น้องปอยได้เป็นกระเป๋า